สายบัวสดๆนะคะ อันนี้นะคะ 20 บาท น้องคิด 20 บาทเนาะ ก็ปอกมาเสร็จนะคะ ก็จะช้ำมีช้ำนิดๆเนาะ ที่จริงพี่อ้อยคิดว่าน้องจะไม่ได้ปอกมาเนาะ แต่น้องปอกมาให้เลยนะคะ น่าจะกลัวหนักกิโลหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ สายบัวก็มีฤทธิ์ทางยาเหมือนกันนะคะ คือฤทธิ์เย็นเนาะ ทานแล้วก็จะช่วยแบบเรื่องแก้ร้อนในกระหายน้ำอะไรได้ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปทำคลิปนะคะ ก็จะมีแล้วแต่ว่าเราจะไปทำคลิปผัด หรือว่าทานกับน้ำพริกเนาะ ตัวนี้ทานกับน้ำพริกสดๆก็อร่อยนะคะ จิ้มกับน้ำพริกสดๆก็อร่อย แล้วก็ต้มกะทินะคะ เดิมๆแบบสมัยก่อนนี้เนาะ แต่ว่าของพี่อ้อยก็จะมาดัดแปลงเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ เพราะว่าเราใส่ปลาทูเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะคะ สายบัวเยอะมากๆ น้องคิด 20 บาทเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ